สวัสดีค่ะเฟื่องค่ะ วันนี้เฟื่องจะพาทุกคนมาดู MINI Electric นะคะ ตัวใหม่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ เปิดตัวมา สอง สีด้วยกันนะคะ นั่นก็คือสีขาว White Silver ค่ะ ราคาจะอยู่ที่ สองล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ และสีใหม่ Enigmatic Black นะคะ สองล้านสามแสนสองหมื่น บาทค่ะ วันนี้เฟื่องยืนอยู่กับสีนี้เลย สีใหม่นะคะ ที่เป็นสี Enigmatic Black ค่ะ วันนี้เฟื่องจะพาทุกคนมาดูว่ามีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของดีไซน์ไปมากน้อยแค่ไหนทั้งภายในและภายนอก มีรายละเอียดเป็นยังไงเดี๋ยวตามเฟื่องมาดูเลยค่ะ
MINI Electric คันนี้เป็นรถพลังงานไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ กำลังเทียบเท่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้านะคะ สามารถวิ่งได้ค่ะ อยู่ที่ สองร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง การชาร์จก็จะมีหลายวิธีนะคะ หนึ่งก็คือการชาร์จ สายชาร์จมาตรฐานที่ติดมากับตัวรถค่ะ ชาร์จไฟบ้านเลยนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ สองจุดสาม กิโลวัตต์ ใช้เวลาประมาณ สิบสอง ชั่วโมงค่ะ หรือจาก wall box ค่ะ กำลังสูงสุดจะอยู่ที่ สิบเอ็ด กิโลวัตต์ ไฟ สาม เฟสนะคะ ใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงครึ่งค่ะ หรือจะเป็นการชาร์จแบบ ดี ซี หรือว่าเป็นกระแสตรงนะคะ กำลังไฟสูงสุดจะอยู่ที่ ห้าสิบ กิโลวัตต์ค่ะ ใช้เวลาประมาณ สามสิบห้า นาทีเท่านั้นเองค่ะ การออกแบบตัวรถนะคะ จะอยู่บนพื้นฐานของ Mini Hatch สามประตู Cooper S ค่ะ เริ่มจากกระจังหน้าด้านหน้านะคะ ดีไซน์ใหม่ค่ะ ติดตัวอักษรตัว S สีเหลือง แสดงถึงความเป็น Electric นะคะ ถัดลงมาด้านล่างไฟตัดหมอกจะหายไปเปลี่ยนเป็น Air Curtain แทนนะคะ เพื่อที่จะช่วยในเรื่องของ Aerodynamic นั่นเองค่ะ ไฟตัดหมอกจะถูกย้ายไปที่ไฟหน้านะคะ เพราะว่าไฟหน้าจะเป็น Adaptive แอล อี ดี ค่ะ ทรงกลมตัดขอบด้วยสีโครเมียม พร้อมโลโก้ที่เป็นสีโครเมียมด้วยนะคะ ล้อแม็กขนาด สิบเจ็ด นิ้วค่ะ ลายเป็นลายพิเศษมีเฉพาะในรุ่น Electric เท่านั้นนะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นตัว Side Skirt ค่ะ หรือว่ากาบไฟเลี้ยวนั่นเองค่ะ เป็นลายหกเหลี่ยมสีดำด้านค่ะ ติดคำว่าตัว S นะคะ สีเหลือง ถัดมาฝาครอบกระจกก็จะเป็นสีเหลืองเช่นกันค่ะ มีเฉพาะในรุ่นของ Electric เท่านั้นนะคะ สำหรับมือจับค่ะ ก็จะเป็นสีโครเมียมนะคะ มี Comfort Access ด้วยค่ะ สำหรับที่เสียบชาร์จไฟนะคะ จะเป็น Type ทู ค่ะ มีทั้งหัวที่เป็นแบบ เอ ซี แล้วก็ ดี ซี ด้วยนะคะ สำหรับด้านหลังนะคะ ไฟท้ายจะเป็นไฟท้ายแบบ Union Jack ค่ะ ตัดขอบด้วยสีโครเมียม รวมไปถึงตัวอักษรที่เป็น Cooper ก็สีโครเมียมเหมือนกันค่ะ ส่วนตัว S นะคะจะเป็นสีเหลืองค่ะ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นสัญลักษณ์ของ MINI Electric นะคะ สำหรับการออกแบบภายในค่ะ เบาะจะเป็นเบาะหนังทั้งชุดประดับด้วยลายธงชาติอังกฤษที่เรียกว่าชุดแต่ง Your Edition นั่นเองค่ะ พวงมาลัยเป็นหนังนัปป้าค่ะ ให้สัมผัสที่นุ่มมือแล้วก็กระชับพอดีมือค่ะ ส่วนปุ่มต่างๆก็จะถูกออกแบบใหม่เพื่อให้ดูทันสมัยมากขึ้นนะคะ หน้าจอหลังพวงมาลัยค่ะ จะอยู่ที่ ห้า นิ้วนะคะ เป็นจอดิจิตอลค่ะ ขนาดของหน้าจอกลางนะคะ จะอยู่ที่ แปดจุดแปด นิ้ว ทัชสกรีนได้ มีกล้องถอยจอด มี Apple CarPlay ค่ะ ไฟรอบจอนะคะ สามารถที่จะเปลี่ยนธีมได้ สอง ธีมค่ะ ก็คือ Lounge Theme แล้วก็ Sport Theme ทั้ง สอง ธีมนะคะ มีไฟ Ambient Light ธีมละ สิบสอง สีค่ะ ปุ่ม Start เป็นสีเหลืองนะคะ มีโหมดการขับขี่อยู่ สี่ โหมดด้วยกันค่ะ นั่นก็คือ Sport Mid Green และ Green Plus ค่ะ สำหรับ Green Plus นะคะ แอร์จะตัดทุกอย่างเพื่อที่จะให้ประหยัดพลังงานมากที่สุดค่ะ ลำโพงเป็นลำโพง Harman Kardon สิบสอง ตัวรวมซับนะคะ สำหรับคอนโซลด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นสีเหลืองตัดกับสีดำค่ะ บ่งบอกถึงความเป็น electric นะคะ ช่องแอร์ก็จะออกแบบมาใหม่ค่ะ ดูทันสมัยมากขึ้นค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับตัว MINI Electric ตัวใหม่ค่ะ ใครที่อยากจะทดลองขับนะคะ สามารถที่จะโทรสอบถามนัดคิวเข้ามาได้เลยนะคะ หรือจะทักไลน์มาก็ได้ค่ะ หรืออยากได้ตารางผ่อนแคมเปญนะคะ สามารถสอบถามเฟื่องทางไลน์หรือโทรหาเฟื่องก็ได้นะคะเบอร์ติดต่อที่เฟื่องขึ้นไว้ให้ได้เลยนะคะ หรือจะคลิกลิงก์เข้ามาทักไลน์มาคุยกันได้ค่ะ วันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้เฟื่องด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ